สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 6:40 น.โดยประมาณนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ดาวดินจะพาทุกท่านมาดู แปลงผักนะครับที่ดาวดินกับยายตุ่นได้ ปลูกไว้นะครับผมว่าความคืบหน้าการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ เช้านี้ก็มาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับผมตอนนี้ คุณยายตุลนะครับผมกำลังเก็บผักนะครับผม ยายวันนี้ทำอะไรกินครับเช้านี้
แกงไก่
แกงไก่ก็เลยได้มาเก็บผักเนาะ
ไปหอยตะแกง
ผักเป็นผักอะไรยายที่ยายกำลังเก็บอยู่
ผักกาดดำ
ผักกาดดำนะครับผมใบค่อนข้างโตและสวยงามเลยนะครับ แฟนคลับนะครับ FC ที่ได้ติดตาม ดาวดินกับยายตุ่นนะครับตั้งแต่ตอนปลูกเนาะยายเนาะ ลง แปลงก็น่า
เดี๋ยวนี้ขึ้นเยอะแล้ว
ยายบอกว่าตอนนี้ขึ้นเยอะแล้วนะครับผม
ไม่ใช่ยากปลูกผักอ่ะ
ปลูกไว้ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่
ทำกินกันเถอะน้องบ่ต้องไปซื้อ
ไร้ข้อจำกัด
เนาะ
นี่คุณยายตุ่นบอกว่า ถ้ามีแรงนะครับปลูกไว้ข้างบ้านนั้นทำกินกันเองดีกว่านะยายเนาะ
ต้องไป จ้าต้องไปซื้อปลอดสาร
จะได้ปลอดสารพิษ ยายว่าปลอดสารพิษด้วยนะครับผมนี่ เราเริ่มปลูกกันประมาณวันที่8กรกฎาคมที่ผ่านมานะยายเนาะ นี่ก็จะประมาณ1เดือนแล้วนะครับผมก็ จะเห็นว่าใบโตสวยงามเลยนะครับผมอีกประมาณทัก15วันนี้จะน่าจะสวยกว่านี้นะยายเนาะ
สวย
น่าอีก15วันใบน่าจะโตจะสวยงามกว่านี้เลยนะครับนี่ ปลูกไว้ต้อนรับนะครับคุณปู่คุณย่านะครับจะเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับใน ช่วงวันที่วันแม่ที่จะถึงนี้นะครับผม คุณแม่ก็จะได้มาเจอ ผักสวยๆงามๆโตๆเลยนะครับคุณย่าที่มาจากเมืองเลยนะยายเนาะ นี่อันนี้เป็นผัก เขาเรียกว่าผักอะไรนะยายจำชื่อได้ไหมนี่
ประกาศนี้
เป็นผักกาดนะครับผมใจ
ป ระกาศนี่แหละประกาศดีประกาศอันนั้นแหละ
กินกับ น้ำพริกกินกับแจ่วนะครับผม
ที่เขาจิ้มน้ำพริกอะ
เป็นจิ้มน้ำพริกนะครับผมนี่ก็ค่อนข้างโตสวยงามเลยนะครับผมนี่ ให้ดูว่ามันสูงขนาดไหนนะครับนี่ถ้าให้ดูเทียบนะครับความสูงนะครับ ก็สูงอยู่นะครับผม ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผม
โตไวเนี่ย
ก็ ครับยายบอกว่าโตไวมากเลยนะครับ นี่ครับช่วงประมาณ10กว่าวันนี่ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างโตเร็วนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งน่าจะได้ปุ๋ยด้วยแล้วก็
ใส่ปุ๋ยนิดเดียว
ยายบอกว่าใส่ปุ๋ยนิดเดียวนะครับ
ไม่ได้ใส่เยอะ
ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครก็ฝนค่อนข้างตก นะครับ ทำให้ผักนั้น เจริญเติบโตนะครับงอกงามได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ให้แฟนคลับ FC ได้เห็นกันนะครับผม วันนี้ก็เลยตั้งใจมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้ผักกาดนะครับ ก็จะเริ่มโตเริ่มสวยแล้วครับนะครับเดี๋ยว คาดว่าประมาณ15วันนะครับ FC ติดตามดูได้เลยรับรองเขาต้องโตต้องสวยต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับผม อันนี้ส่วนผักบุ้งนะครับผมในดูนะครับ ใหญ่ๆกันเลยครับผักบุ้งนะครับในดู โตๆสูงเดี๋ยว วันสองวันนี้เดี๋ยว จะนำผักบุ้งไปรับประทานกันนะครับเดี๋ยว ถ่ายทำคลิปให้ FC ที่ติดตามอยู่นะครับได้เห็นนะครับ ว่าเราจะเอาไป ทำอะไรรับประทานนะครับเดี๋ยวคุณยายตุ่นจะมาเก็บเองเลยนะครับนี่ผักบุ้งนะครับแปลงแรกนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับที่ ยายตุ่นได้ นำผักนะครับ กล้าผักนะครับที่มาจากในบ่อซีเมนต์นะครับเนื่องจากมันหนาแน่นมากนะครับ มันถี่เกินไปนะครับเอาเลยเอามาปลูกให้มันห่างนะครับจะได้มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตนะครับก็ จะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มปรับสภาพติดกับดินได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้ก็ รอการเจริญเติบโตอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาก็ได้ แสงแดดได้น้ำได้ปุ๋ยแล้วนะครับผม ปุ๋ยที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเราใช้ก็เป็นปุ๋ยคอกธรรมดาเนี่ยนะครับผม เป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับเป็ดไก่อะไรเงี้ยครับก็มา เอามาจากจังหวัดเลยนะครับผมของคุณปู่คุณย่านะครับผม ก็ อันนี้ก็ ให้ดูอย่างใกล้ชิดนะครับส่วน ท้ายแปลงนี้นะครับท้ายแปลงนี้เรา คุณยายตุ่นนะครับหว่านนะครับเม็ดของผักบุ้งไว้นะครับก็รอบนี้ก็ จะเริ่มเห็นว่าเขาเติบโตแล้วนะครับนี่ รอบนี้จะไม่มี ศัตรูพืชนะครับที่เป็นพวกหนูนะครับ มากัดกินเมล็ดช่วงที่เรา เอา เมล็ดกล้าไว้นะครับไม่มากินนะครับทำให้ผักบุ้งนั้นค่อนข้าง รอดสูงนะครับเจริญเติบโตเยอะมากเลยนะครับ มีพื้นที่ข้างบ้านนะครับผมก็ลองปรับนะครับ พื้นที่เข้ากับผักที่เราปลูกนะครับว่าจะปลูกประมาณอะไรยังไงนะครับดาวดินก็พื้นที่ไม่เยอะมากนะครับผมพื้นที่ก็ อย่างที่เห็นนี่นะครับผมกว้างแนวกว้างประมาณ4เมตร50นะครับแนวลึก13เมตรนะครับผมก็ใช้พื้นที่ปรับ ทำไปกับยายตุ่นนะครับผม อยากลองอยากทำเกษตรนะครับผม หลังจากก่อนหน้านี้นะครับดาวดินได้ทำเกี่ยวกับหอย เลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มา ปรับเปลี่ยนนะครับเป็นผักนะครับผมให้เข้ากับ คนดูแลคนปลูกนะครับแล้วก็เวลาที่เราดูแลเขาด้วยนะครับผม เนื่องจากดาวดินนั้นเดินทางบ่อยนะครับการดูแลก็จะไม่ค่อยนั้น ทั่วถึงก็เลยมาเป็นปลูกพืชดีกว่านะครับน่าจะดีกว่า อันนี้เป็นพวกต้นกะเพรานะครับนี่ที่ปลูกแปลงนี่เป็นต้นกะเพรานะครับนี่ ที่ซื้อมานะครับผมยายเอามาลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นต้นกะเพราแล้วก็มี โหระพานะครับผม กะเพราโหระพานะครับใบ เม็ดแมงรักนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องลองดูความเจริญเติบโตนะครับเขาเพิ่งลงดินได้ประมาณ10 กว่าวันเนี่ยนะครับผมดูว่าจะเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ต้น ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ต้นบวบนะครับ ก็เริ่ม เจริญเติบโตแล้วนะครับ ดาวดินก็ได้ทำค้างนะครับสำหรับให้บวบให้ แตงกวา ถั่วฝักยาวเลื้อยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ เขาชอบเลยนะครับผม เลื้อยขึ้นเก่งเลยต้นบวบนะครับ เมื่อเช้านี้คุยกับคุณยายตุ่นบอกว่ายายบอกอยากให้ทำ ค้างนะครับเอาไม้พาดนะครับนี่ พาดจากค้างนี่ อย่างนี้เพื่อที่ว่าจะให้เขาขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว วันสองวันนี้ดาวดินก็จะไป หาไม้นะครับที่นู่นริมคลองนะครับที่ดาวดินไปเอามานะครับริมคลอง4นะครับที่ไปเก็บผักมาให้น้องหอยเชอรี่พันสีทองนะครับจะหามาประมาณ 7-8 ลำนะครับมาพาดไว้เพื่อให้ ต้นถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ต้นบวบนะครับ ขึ้นไปบนค้างนั้น นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีปลูกแตงกวาเนาะยายเนาะ เดี๋ยวจะซื้อเม็ดแตงกวามาปลูก
ถ้านี้มันจะออกแล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวถ้าดาวดินได้ไปตลาดเดี๋ยวแวะซื้อ แตงกวามาให้ยายด้วยเดี๋ยวปลูกฝั่งนี้นะครับเดี๋ยว FC แฟนคลับก็รอติดตามรับชมกันนะครับผม ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้ทานในครัวเรือนนะครับผม เช้าเย็นรดน้ำครับไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมเติมปุ๋ยเติมอะไรนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็สามารถมีผัก สวยๆนะครับโตๆไว้รับประทานนะครับ ก็ ไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้ใส่อะไรนะครับเพราะว่าเรา ปลูกเองดูแลเองนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ ต้นบัวถั่วฝักยาวนะครับที่คุณยายได้มาปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับปลูกริม กำแพงนะครับแต่วันนี้ เดี๋ยวดาวดินจะเอา เตรียมทำค้างแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาค้างมาใส่ให้เขานะครับผมเพราะว่า เขาเริ่มเลื้อยใส่ในไม้นี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวดาวดินก็จะแกะออกแล้วก็จะทำใหม่นะครับเดี๋ยว FC มาคอยติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ดาวดินกับยายตุ่นด้วยนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามกันมา ยาวนานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ 6:40 น.โดยประมาณนะครับ อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ขอตัวไปทำค้างใส่ถั่วให้คุณยายก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมไม้เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับไม้พาดไปบ้างนะครับ เตรียมไม้เตรียมค้อนไว้แล้วเดี๋ยวดาวดินไป ทำค้างให้ยายก่อนนะครับ สวัสดีครับ